บ่มาบ่มา
ห้าสี่สาม
โอ้ยคนอย่างนี้
ว้า ยขอบคุณครับ
ข่าวด่วนครับทุกคน เช้านี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเช้าที่ดีๆครับทุกคนสำหรับพ่อกานต์ชัยครับ ก็ได้บอกโชคแฟนคลับนะครับ โดยพ่อกานต์ชัยครับได้มีการออกรถป้ายแดง ก่อนอื่นเลยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆครับพ่อกานต์ชัยนะครับได้โพสต์เอาไว้บน Facebook ครับ โดยมีข้อความที่บอกว่าฤกษ์งามยามดีมารับน้องเศรษฐีกลับบ้าน ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณซ้อนุชทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณองค์กรดีๆ ที่มีงานดีๆ ทำให้มีแต่เจริญไปหน้า เฮ่งเฮ่งรวยรวยปังปังๆ ทุกกำลังใจครับ โอ้โห นี่คือพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนที่ได้โพสต์ขอบคุณบอสโจซ้อนุชนะครับ และยังขอบคุณมายังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ดีใจกับพ่อจริงๆครับทุกคนคลิปวิดีโอข้างต้น พ่อเนี่ยได้บอกเอาไว้กับอุ้มอิ่มนะครับในวันปิดฤดูกาลนะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนเนี่ยไปดูเอาเองนะครับ ทะเบียนสวยมากๆเลยนะครับกอไก่หนึ่งห้าสี่สามนะครับขอนแก่นอุ้มอิ่มเนี่ยนะครับจัดเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิบคูณสิบ <laughs> ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับเฮงเฮงปังปังๆด้วยกันแล้วกันนะครับและเดี๋ยวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปสัมภาษณ์พ่อกานต์ชัยกันครับในวันปิดฤดูกาล
วันนี้เราอยู่กับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับสวัสดีครับ เจ้าของเพลงผาชนะใดใจดำนี่วันนี้พ่อเดินทางมาสู่วันปิดฤดูกาลแล้ว พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
อันดับแรกเลยนะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่เห็นพี่น้องหลั่งไหลมาเยอะมาก ถือว่า
นะครับ
ถือว่าเรามาถึงฝั่งฝันอีกปีหนึ่งนะครับผม
อาจารย์สร้าง
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนที่ทำให้มีวันนี้นะครับผมถ้าไม่มี เอฟ ซี วันนี้ก็ไม่มีสาวน้อยในวันนี้ครับผม
ไปแก้ไหม
ได้ยินข่าวว่าพ่อเปิดรับสมัครแอดมินด้วยอะไร
ใช่
พ่อ
ตอนนี้
กันไปเลยวันนี้
รับสมัครแอดมินประจำตัวหนึ่งท่าน
ค่ะ
อ่าใครเก่งไอทีหรือว่าตัดต่อคลิปทำปกทำอะไร
ค่ะ
มีให้พิเศษด้วย
เอาอาจารย์ถ้าเรา
เอ้าบอกเงินเดือนเลย ยืนอันดับแรก
ไม่มีแล้ว
หมื่นห้า
หมื่นห้า
และถ้าเก่งกว่านั้นอาจจะถึงสองหมื่น
โอ้โห
สมัครเลย
อยู่ฟรีกินฟรี
ค่ะ
รถตู้ออกให้ใหม่เลย
ว้าว
อ่าใครสนใจ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ แปด แปด
ค่ะ
อ่า
โทรหาพ่อได้เลย
โทรหาได้เลย
แล้วได้ข่าวมาว่าพ่อเป็นคนรวบรวมนะครับมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วย ตอนนี้ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อย
และที่สำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เขาส่งรูปมาลัยเงินล้านมาให้ดู
ค่ะ
โอ้โห
นี่พ่อจะเปิดรูปให้ดูเลยนะ
จริงหรือเปล่า
บอย
ว้าวเอาพ่อโชว์โชว์กล้องเลยครับ
ให้ดูไหม
ดูอันนี้ไปออกอากาศพรุ่งนี้ได้อยู่พ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
นี่คือมาลัยเงินล้านนะครับ
นี่นะแอบให้ดูก่อนนะฮะ
ดูก่อนช่องใครเลยนะเนี่ย
เปิดตัวไปหลายคนแล้ว
มีแต่แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พัน
สังกะสี
อื
นี่คือมาลัยเงินล้าน
โอ้โหสุดยอดมากพ่อ
ยอด
แล้วคราวนี้นะครับพ่อกำลังจะทำเพลงใหม่
ใช่ใช่เดี๋ยวก็
ฝากหน่อยครับพ่อ
ก็ฝากฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของอุ้มอิมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากเชียร์ฝากสนับสนุนด้วย ก็เพลงไหนออกไปก็ฟังฟังไปเถอะ รับรองว่ารับรองว่าเพราะแน่นอน ถ้าไม่เพราะคือไม่ต้องทำ ไม่เพราะก็คือไม่ทำแต่มันเพราะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
โอเคสุดท้ายนี้นะครับให้พ่ออวยพรให้กับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อยครับพ่อ อวยพร
ก็ไม่มีอะไรมาก ขอให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน มีความสุขมากๆ มีความสุขที่ได้ดูคลิป มีความสุขที่ได้เห็นลูกสาวอุ๋งอิง มีความสุขที่ได้เห็นผลงานด้านหน้าเวที และที่สำคัญที่สุด ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว รวยรวยรวยทุกคน มีโชคทุกคน และที่สำคัญที่สุดพ่อจะบอกเลยว่า
ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับทุกคนมวลเส้นขึ้นร้อยสามของเรานะครับพามาดูการแจกไข่บอสโจ เออนะครับตอนนี้นะครับไข่หนึ่งแสนฟองนะครับกำลังจะถูกแจกให้กับเหล่าบรรดาประชาชนที่มาชมนะครับบรรยากาศการปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเจ๊หวีครับ
ใช่ค่ะข้างหลังเรานี้นะฮะเป็นปริมาณไข่หนึ่งแสนฟองแล้วก็ที่สำคัญคือดูคนนะฮะมหกรรมแบบผู้คนมากมายค่ะที่จะเตรียมมาชมคอนเสิร์ตนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่รับไข่แจกด้วย
คุณพ่อครับวันนี้จะเอาไข่กับกี่ฟองครับพ่อ
เอา เท่าไหร่กันเนี่ย
สิบแปดฟองโอ้โหนะครับถ้าถือไม่ไหวเอามาแบ่งให้อุ้มอิมได้นะพ่อนะเออนะครับเนาะนี่อันนี้บรรยากาศการรอไข่นะครับสำหรับอุ้มอิมนะครับรอไข่บอสโจสองฟอง เดี๋ยวเรารอไข่เอารอไข่บอสโจนะครับสองฟอง
ค่ะ
ได้ยินเสียงพ่อเราประกาศแล้วอยู่
นะด้านหลังด้านหลังนะคะ
นะครับ
พ่อมาถึงเวทีแล้วนะคะ
นะครับเจ๊หวีนอกจากที่จะเขาเรียกว่าอะไรครับพร้อมที่จะแจกไข่ท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญก็คือช่วยเหลือเกษตรกรเนาะ
ถูกต้องเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนเหมือนคืนกำไรให้แฟนเพลงด้วยนะคะ
นะครับค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านแพงนะครับทุกคนตอนนี้ก็สามารถเดินทางมารับได้เลย
มาทานหนึ่งแสนฟอง
ใช่นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราโอ้โหเก็บภาพบรรยากาศสดๆมาฝากทุกคนกันเลยนะอ่าเดี๋ยวให้พี่ออฟแอปนะครับพาชมหน่อยนะครับบรรยากาศคือคนเยอะมากเลยนะครับ
ซื้อบัตรนะฮะขายบัตรแล้วก็เสื้อด้วยนะรวมถึงบรรยากาศรอบๆงานที่มีอาหารขายนะฮะแล้วข้างในงานเนี่ยมีทั้งเสื้อของพี่อุ๋มอิ๋มแล้วก็คุณแม่ฮักที่เตรียมมาแจกนะฮะ
สุดยอดมากๆครับอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราไปดูบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเต้เต้นะครับต้องบอกว่าเป็นแดนเซอร์คิวทองนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องเต้เต้นะครับต้องบอกว่าเปิดช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เปิดแล้วครับ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
เต้เต้ลำเพลิน Official ครับ
นี่น้องเต้เต้ลำเพลิน Official พี่มิมขอถามหน่อยนะครับว่าเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นแดนเซอร์นะครับเป็นศิลปินเนาะวันนี้เดินทางมาสู่วันปิดฤดูกาลแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเอาบอกเป็นภาษาอีสาน
ได้เลยจ้า
รู้สึกดีใจพี่น้องดดีใจหลาย ๆ อย่างหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นมาหลายสองอ่านี่แหละความฮักความเมตตาจากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดโรงทานมาหลายเนาะเฮ็ดโรงทานมาด้วยความฮักความแพงของเพิ่นแล้วก็เราสู้งานมานานแล้วเนาะตั้งแต่ตั้งแต่เดือนกันยากันยาตุลาพฤศจิกามาประมาณ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือน สิบ เดือน สู้งานมาเข้ากับถือว่าบางคนก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลย บางคนก็อยู่ไม่จบบ้างอยู่จบบ้างแต่ยอมรับว่าแดนเซอร์หลาย ๆ คนอยู่จนจบ คิวงานกับ สองร้อยกว่าพี่น้อง แสดงเกือบทุกคืน ถือว่าแดนเซอร์เราสู้มาก
ครับสุดยอดมากๆแล้วน้องเต้เต้ต้องบอกว่าเดินทางไปกับวงทุกงานเนาะ
ใช่
คือเราเหนื่อยบ้างไหมเราท้อบ้างไหม
ๆ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็สู้สู้พี่น้องด้วยความฮัก รักด้วยอาชีพ รักด้วยหน้าที่การงานพี่น้อง
สุดท้ายนี้นะครับให้น้องเต้เต้อวยพรให้กับบอสโจนะครับอวยพรให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนหน่อยในวงครับ
ครับกับมื้อนี้มื้อปิดวงว่าเราโอกาสดีแล้วก็ขอให้อ่าแดนเซอร์ทุกคนหมอลำทุกคนแล้วก็หลาย ๆ คนที่อยู่ในองค์ประกอบของเฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน ให้มีความโชคดีมีชัยให้ได้มาลัยทุกคนด้วยครับให้มาลัยล้นคอทุกคน แล้วก็ขอให้บอสโจสร้างหนังสร้างหนังคายอ้อเนาะตอนนี้มีหนังคายอ้อขอให้บอสโจทะลุหนึ่งพัน ล้าน ทะลุหนึ่งพัน ล้านบาทครับขอให้บ่ได้ขาดทุนขอให้ได้กำไรหลายๆขอให้คนเขาเบิ่งอะไรฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจเขาไปเบิ่งหนังคายอ้อหน่อยเด้อครับเด้อ
ขอบคุณน้องเต้เต้นะครับ